หอการค้าจังหวัดนนทบุรีร่วมกับเทศบาลไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมพายเรือคายัครักษ์คลองนนท์ เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่คลองพระพิมลอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมพายเรือคายัครักษ์คลองนนท์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอไทรน้อย และเป็นการพัฒนาชุมชนต้นแบบยั่งยืน พร้อมตั้งเป้าให้ตลาดไทรน้อยเป็น 1 ใน 10 ตลาดน้ำในที่ต้องเช็คอิน ทั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนนทบุรี ภายใต้แคมเปญเสน่ห์นนท์โดยหอการค้าจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับ YEC นนทบุรี และเทศบาลไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ได้จัดกิจกรรมพายเรือคายัครักษ์คลองนนท์ท่องเที่ยวสีเขียว พายเรือคายัค SUP board เก็บขยะ รักลำคลองให้ใสสะอาด ชมวิถีชุมชน ชื่นชมธรรมชาติสองฝั่งคลองพระพิมลพร้อมแวะช็อปผักผลไม้จากชาวบ้านในท้องถิ่น แวะชิมของอร่อยที่ตลาดน้ำไทรน้อย นอกจากจะได้พายเรือเพลินตาเพลินใจไปกับธรรมชาติสองฝั่งคลองแล้ว ยังได้ร่วมกันเก็บขยะรักลำคลองให้ใสสะอาด ริมคลองพระพิมลยังมีวัดและศาลเจ้าเก่าแก่หลายแห่งให้ได้แวะกราบไหว้สักการะเพื่อขอพร ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทองคำวัดไทรใหญ่อันเลื่องชื่อ ต่อด้วยสักการะเจดีย์มอญวัดยอดพระพิมลขอพระองค์พระพุทธพิมลชัย พระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อศิลาแดง ศิลปะสมัยอู่ทอง ขอให้สำเร็จทุกสิ่งที่ปรารถนา และศาลเจ้าแม่ทองคำและศาลเจ้าพ่อจุ้ยศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับชาวบ้านริมคลองพระพิมลมากว่า100 ปี ขอให้ค้าขายร่ำรวย เดินทางปลอดภัย News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน